สวัสดีนี่คือ FASTECH วันนี้เราจะอธิบายคำศัพท์สำคัญสำคัญ เมื่อพูดถึง FASTECH Ezi-SERVO ได้แก่ Position Accuracy Lost Motion และ Overshoot โดยจะมี สาม หัวข้อหลักที่จะอธิบาย ทั้ง สาม หัวข้อได้แก่ Position Accuracy Lost Motion และ Overshoot หากเข้าใจเงื่อนไขเหล่านี้จะเข้าใจได้ว่า Ezi-SERVO มีข้อดีอะไรบ้าง และควรนำไปใช้กับแอปพลิเคชันแบบใด เริ่มต้นจากอะไรคือ Position Accuracy Position Accuracy คือค่าความต่างสูงสุด ระหว่างตำแหน่งที่ผู้ใช้งานสั่งกับตำแหน่งที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปในแต่ละจุด โดยการเคลื่อนที่ของมอเตอร์ตามลำดับในแต่ละช่วงเวลาเมื่อเทียบกับจุดอ้างอิง พูดแบบสั้นๆ ก็คือความแตกต่างสูงสุด ระหว่างตำแหน่งคำสั่งกับค่าตำแหน่งจริง เมื่อมอเตอร์ทำงานในทิศทางเดียวกัน โดยเมื่อเปรียบเทียบทั้งสองค่าในแต่ละตำแหน่งแล้ว ค่าที่สูงที่สุด หลังจากเปรียบเทียบจะแสดงถึง Position Accuracy โดยมีตัวแปรควบคุมที่สำคัญคือต้องไม่มีการเปลี่ยนทิศทาง ตัวอย่างเช่นกราฟต่อไปนี้ แกนแนวนอนหมายถึงจุดวัด และสำหรับแกนแนวตั้งกราฟสีชมพูหมายถึงค่าตำแหน่งคำสั่ง และกราฟสีน้ำเงินหมายถึงค่าตำแหน่งจริง ในที่จุดวัดที่ สิบเอ็ด ค่าตำแหน่งคำสั่งคือ ห้าสิบ แต่ค่าตำแหน่งจริงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ความแม่นยำของตำแหน่งสามารถคำนวณได้ โดยการลบค่าตำแหน่งจริงออกจากค่าตำแหน่งคำสั่ง ความแม่นยำของ Position คือ ห้าสิบ ลบ สี่สิบ นั่นคือ สิบ จะอธิบายข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อทิศทางการหมุนของมอเตอร์เปลี่ยนไป ในตอนต่อไปคือ Lost Motion ด้วยการทดสอบต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่า Position Accuracy คืออะไร ก่อนอื่นจะอธิบายข้อกำหนดของเงื่อนไขในการทดสอบและการวัดค่า อย่างที่เห็นการทดสอบจะสามารถสังเกตการเคลื่อนไหวของเพลามอเตอร์ด้วยสายตา โดยติดกระจกเข้ากับเพลามอเตอร์และสะท้อนจุดเลเซอร์บนหน้าจอ ระยะห่างระหว่างจิ๊กสาธิตกับกำแพงคือ แปดจุดสี่ เมตร จากการทดสอบสามารถอธิบายได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบตำแหน่งจริงเมื่อมอเตอร์เคลื่อนไป ในทิศทางเดียวกัน เป็นระยะ ศูนย์จุดสามหก องศา จากที่เห็นถ้าค่า Position Accuracy ถูกต้องแม่นยำระยะห่างจะคงที่ และไม่มีค่า error เกิดขึ้น แต่ถ้าค่า Position Accuracy มีค่าต่ำระยะห่างระหว่างแต่ละจุดจะไม่คงที่ และจะเห็นได้ว่ามีค่า error เกิดขึ้น Position Accuracy ที่แม่นยำแสดงถึงเมื่อเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จะมีความแม่นยำที่สูง และไม่มีค่า error เกิดขึ้น ต่อไปจะเป็นความหมายของ Lost Motion Lost Motion สามารถวัดค่าได้ด้วยวิธีการต่อไปนี้ ขั้นแรกมอเตอร์หมุนได้ตามจุดที่กำหนดตามลำดับในทิศตามเข็มจากจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นวัดค่าในแต่ละจุดที่เคลื่อนที่ไป จากนั้นเปลี่ยนทิศทางการหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามหรือทวนเข็ม และวัดตำแหน่งเทียบกับจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกัน ความแตกต่างสูงสุดในแต่ละจุดที่วัดจากจุดที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปจะเรียกว่า Lost Motion โดยตัวแปรควบคุมคือมอเตอร์ต้องเปลี่ยนทิศทางในการหมุน ในการอธิบายแบบง่ายคือความแตกต่างสูงสุดของตำแหน่งที่มอเตอร์เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วหมุนย้อนกลับไปในทางทิศตรงกันข้าม หรือก็คือ lost motion คือค่า error ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางการหมุน ตัวอย่างเช่นกราฟต่อไปนี้ แกนแนวนอนหมายถึงจุดวัดและสำหรับแกนแนวตั้งคือตำแหน่งจริง กราฟสีน้ำเงินหมายถึงค่าตำแหน่งเมื่อเคลื่อนที่ตามเข็ม และกราฟสีชมพูหมายถึงค่าตำแหน่งเมื่อเคลื่อนที่ทวนเข็ม ในที่จุดวัดที่ สิบห้า การเคลื่อนที่ตามเข็มตำแหน่งจริงที่ได้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ตำแหน่งของการเคลื่อนที่ทวนเข็มจะเป็น สิบเอ็ด Lost Motion สามารถคำนวณจาก สอง ค่านี้ ด้วยการลบตำแหน่งของทวนเข็มออกจากตำแหน่งของตามเข็มในที่นี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบด้วยลบ สิบเอ็ด จะมีค่า Lost Motion เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โดยจะมีวิดีโอตัวอย่างที่แสดงผลตัวอย่างข้างต้น ความแตกต่างของ Position Accuracy ที่เห็นก่อนหน้านี้ คือมอเตอร์ที่หมุนสลับทิศทางระหว่างตามเข็มกับทวนเข็มหรือ สามร้อยหกสิบ องศา ในกรณีแบบนี้จะเรียกได้เป็น Lost Motion เพราะมีการเปลี่ยนทิศทางเกิดขึ้น ถ้าไม่มี Lost Motion เกิดขึ้นมอเตอร์จะหมุนกลับไปจุดเริ่มต้น โดยไม่มีค่า error เกิดขึ้น แต่ถ้ามี Lost Motion เกิดขึ้นมอเตอร์จะหมุนกลับไปไม่ตรงกับจุดเริ่มทำให้มีค่า error เกิดขึ้น สรุปอย่างสั้นๆ ก็คือ Lost Motion คือค่า error ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนทิศทอทหารงองูการหมุน หัวข้อสุดท้ายคือความหมายของ Overshoot Overshoot เป็นตัวบ่งชี้ว่าว่ามอเตอร์หมุนเกินตำแหน่งเป้าหมายเพียงใด หลังจากที่ไปถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้ว ถ้าดูจากกราฟ แกนแนวนอนหมายถึงเวลาแกนแนวตั้งหมายถึงตำแหน่ง และจุดนี้คือตำแหน่งเป้าหมาย โดยทั่วไปมอเตอร์เมื่อไปถึงตำแหน่งเป้าหมายในครั้งเดียว มอเตอร์ต้องผ่านกระบวนการที่หมุนเกิน หรือต่ำกว่าตำแหน่งเป้าหมายดังแสดงในเส้นสีแดง ในเวลานี้ค่าที่บ่งบอกว่าตำแหน่งเป้าหมายนี้เกินตำแหน่งที่กำหนดจะเรียกว่า Overshoot และ Overshoot จะสัมพันธ์กับ Settling Time ที่เป็นระยะเวลาที่มอเตอร์ใช้ในการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งตามคำสั่งจาก drive พูดอย่างง่ายๆ ก็คือระยะเวลาทั้งหมดที่มอเตอร์ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งที่ได้จาก drive ในอีกทางหนึ่งยิ่ง Overshoot มีเยอะระยะเวลาที่ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย และ Overshoot จะสัมพันธ์กับ Settling Time ที่เป็นระยะเวลาที่มอเตอร์ใช้ในการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งตามคำสั่งจาก drive พูดอย่างง่ายๆ ก็คือระยะเวลาทั้งหมดที่มอเตอร์ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งที่ได้จาก drive ในอีกทางหนึ่งยิ่ง Overshoot มีเยอะระยะเวลาที่ใช้ต่อหนึ่งคำสั่งก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย โดยสามารถแสดงผลทดสอบได้ด้วยการใช้การทดสอบเดียวกับตัวอย่างก่อนหน้านี้ มอเตอร์จะหมุน เก้าสิบ องศาที่ความเร็ว สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม และมีเวลาเร่ง และเวลาลดความเร็วที่ ห้าสิบ เอ็ม เอส มาดูว่าค่า Overshoot ที่ต่างกัน ระหว่างมอเตอร์ สอง ตัวที่เคลื่อนที่ในข้อกำหนดเดียวกัน มอเตอร์ทางด้านซ้ายจะหยุดที่ตำแหน่งเป้าหมาย โดยไม่มีการ overshoot แต่ในขณะเดียวกันมอเตอร์ด้านขวาจะกลับมาที่ตำแหน่งที่กำหนดหลังจากที่หมุนเลยตำแหน่งเป้าหมายไปก่อนแสดงให้เห็นว่ามี overshoot ที่เยอะมากๆ จะเห็นได้ว่า overshoot คือค่าระยะที่มอเตอร์หมุนเกินตำแหน่งที่กำหนด เราได้ครอบคลุมคำศัพท์ที่จำเป็นทั้ง สาม หัวข้อเพื่อทำความเข้าใจ Ezi-SERVO ของ FASTECH ได้แก่ Position Accuracy Lost Motion และ Overshoot บนเว็บไซต์ FASTECH ดับเบิลยู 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 ดอท fastech ขีด motions ดอท คอม คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ เช่นแคตอตาล็อกคู่มือ Drawing และชมวิดีโอตัวอย่างและการสัมมนาผ่านเว็บ นอกจากนี้หากหากค้นหาคำว่า FASTECH บน YouTube จะเห็นวิดีโอสาธิต และการสัมมนาทางเว็บมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ขอขอบคุณสำหรับการฟัง